กันไปแล้วว่าลูกหนี้ผิดนัดแล้วก็ทำหนังสือทวงถามไปที่ลูกหนี้ลูกหนี้ก็ยังวางเฉยผู้ค้ำประกันวางเฉยอีกก็โดนฟ้องค่ะ ทั้งผู้ค้ำประกันทั้งคนกู้คนกู้เป็นจำเลยที่1คนค้ำเป็นจำเลยที่2เพราะฉะนั้นคนค้ำประกันน่ะ ต้องโดนไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่จะเป็นคนค้ำน่ะคิดดีๆเป็นจำเลยที่2นะคะ จำเลยที่1คือผู้กู้ค่ะถ้าอาจารย์ฟ้องอาจารย์หมูฟ้องอาจารย์ฟ้องในกอกับในขอเลย ลักษณะเนี้ยถ้าในกอมายืมเงินอาจารย์500,000และในขอเป็นคนค้ำประกัน ขั้นตอนถึงเวลาแล้วไม่ใช้อาจารย์ก็ทำหนังสือบอกทวงถามไปก่อนให้ทนายความทำหนังสือไปถึงผู้ค้ำก่อนว่า ไอ้ที่คุณค้ำน่ะตอนนี้ผิดนัดแล้วนะไม่ยอมใช้แล้วหลังจากนั้นอาจารย์ก็มีหนังสือให้ทนายความทำหนังสือทวงถามไปที่คนที่กู้อาจารย์น่ะ ว่าให้ชำระถ้าเกิดทั้งสองฝ่ายต่างเพิกเฉยอาจารย์ก็เอาหลักฐานที่อาจารย์ทวงถามนี่แหละค่ะเป็นหลักฐานในการฟ้องค่ะ และก็